เข้าหัวสักทีอย่ามาชุบเพื่อน โอ้ยหลังมาชิบหายตั้ง ice wall อย่างงี้ว่ะเนี่ยตั้ง ice wall อย่างงี้ให้เราได้ปาดขวาฟรีเดี๋ยวมันเข้ามา เข้าทีละตัวน้องอย่าเข้าสองปั๊บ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 โอเคมาตั้ง ice wall ไปปั๊บปั๊บอ้าวนี่ไงครับน้องโอ้โห โอเคก็สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นหาปืนซองยาวเนี่ยมาเล่นให้ดูครับผมว่าแพทนี้เนี่ยมันยังเล่นไหวหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าซองที่เราจะมาเล่นในวันนี้ ก็จะเป็นซองปลาดุกของเราครับผม ซองมังกรนะเป็นปืนอัพเวลอ่ะเพราะว่ามันบวก damage 1ด้วยมันทำให้เราแบบว่ายิงแรงขึ้นนะครับเพราะว่าปืนแพทนี้เนี่ยบอกเลยว่า ซองยาวเนี่ยสู้ปืนใหม่ยากมากเลยครับผมอย่างพวกไอ้พวกโทก้อนกับ M590 เนี่ย ก็คือแบบว่าปืนเนี้ยมันเบาแบบไม่สู้เลยอ่ะจริงๆเนี่ยเพราะมันเบามากครับผมแพทนี้ผมก็เลยจะมาเล่นให้ดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับผมก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ด้วยเด้อ เดี๋ยวเกมนี้เราจะมาลงที่เมืองบีบมาเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากที่เราเล่น map ทะเลทรายไปแล้วเราก็สุ่มได้ map นี้มาเล่นเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวจะพยายามลง map อื่นบ้างนะครับผมเพื่อแบบว่าใครอยากดูนะ ถ้าใครอยากดู map อื่นก็เม้นต์กันได้นะเดี๋ยวผมพยายามเล่นมาให้นะ แต่ map อื่นผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะเล่นบ่อยก็ทะเลทรายนี่แหละกับดิกเทล่า แต่อี map อื่นอ่ะผมโอ้โหเล่นยากอ่ะมองคนไม่ค่อยเห็นอ่ะผมชอบเล่น map ทะเลเล่นเกาะสวรรค์เพราะมันมองระยะใกล้นะเพราะว่าสายตาเดี๋ยวก็ไม่ค่อยดีละ <laughs> reflex คนชราเงี้ย อายุเยอะแล้วอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เท่านั้นแหละครับผมก็เล่นเล่นไปเนาะ ชิวๆเลย อันนี้เราก็ เหมือนเดิมครับผมเราก็ลงกันจุดเดิมเดี๋ยวเราไปดักตัวตรงกลางที่มันกำลังบวกกันนะ เนี่ยยิงกันเพลินๆเลย อ้าวลาดก่อนเลย ชิวๆครับผมตอนนี้มี AK นะต้นเกมบอกเลยว่าซัดได้ทุกตัวแล้วมีจับ3ด้วย โอ้ยถูกก้อนว่ะอย่างนี้ว่ามาหวานเจี๊ยบเลยเนี่ยตอนนี้ได้หมดเลยอ่ะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปเลยนะครับผมมือที่3สวยงามเสมอเดี๋ยว AK ตอดก่อน โอ้โหไม่มีเกาะอย่างนี้ต้นเกมสุดยอดเดี๋ยวซ้ำก่อนเลยเมื่อกี้เหมือนมีคนอื่นยิงนะ เอาหลังเราเข้าโอเค หลังเราเข้าขวาก็มีปิดขวาแล้วก็ดูซ้าย แล้วก็ไปเอาขวาก่อน หูฮะไม่ตายช็อตนี้เราต้องวิ่งแอบก่อนเลยครับผมตอนนี้หามุมเลยหามุมเลยเนี่ย เดี๋ยวเสียงตีมาแล้วเนี่ยรอเลยครับผมยิงฟรีอีสปอร์ต โอ๊ย ลืมกดยืน <laughs> มา โอเคครับผมตั้ง ice wall ถอยไปก่อน ice wall ถอยไปก่อนสร้างจังหวะการเล่นตัวเองอุ้ยชิบหายแล้ว ice wall ไม่ติดโอเค ice wall ติดละ อันนี้แสดงว่ากระสุนหมดเรียบร้อยครับผมเสร็จเรานะ ไอตัวนี้มันคิวนะแต่ของไม่มีถือว่าเสร็จเราไป โอเคครับผมเดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งมันเมื่อกี้มันมี2ตัว มีครัวหลอย ออกมาเลยครับผมตอนนี้ โอเคชิลก่อน มา เดี๋ยวเกมนี้เราเล่น Woodpecker ครับผม เราเล่น Woodpecker นะเราจะงัดหัวเอา ซึ่งเอาแบบเมื่อกี้ก็แบบว่ามีทั้ง AK ทั้งสกานะอยากเล่นทั้งสองเลยแต่ว่า Woodpecker นี่แหละงัดหัวโหดๆเลย เดี๋ยวเอาเสาราชันก่อน ชิลเลยตอนนี้ ถือว่าดวงดีครับผมเกมนี้เราได้เสาราชันมา วิ่งไวแล้วก็มีทั้งเกาะเพิ่มอีก20โอ้โหอย่างโกงอ่ะ จริงๆเล่น 1-4 นี่มีเสาราชันนี่ได้เปรียบจัดแบบวิ่งไว โอเคครับผม ถ้าเป็นโดนฮิวกับโคโน่ให้ภาษีโคโน่มากกว่านะแต่เมื่อกี้ข้างล่างข้างบนเมื่อกี้ข้างบนผมเห็นคนแล้วนะเอายิงกันเองเหรออ้าว ยิงกันเองอย่างนี้ให้พี่แจมช่วยทีน้อง เอายิงกันเองแล้ว อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวขวาไกลขวาไกล ถอยก่อนเลยครับผมอันนี้มันเยอะเกินนะเพราะว่าผมยังมีแค่เกาะ2อยู่หมวก2ถ้าไปวัดเนี่ยอันตรายมาก เราต้องรอให้เขาเข้ามาดีกว่า โอเคครับผมแอบไปก่อนนะ เฮ้ยข้างขวาว่ะอันนี้มีตัวหลุดเดียวนะเดี๋ยวเราไปเอาตัวที่มันอยู่คนเดียวดีกว่า เพราะว่าไอ้วอลเราน้อยนะถ้ายิงตัวข้างบนเนี่ยเรายิงไปมันไม่เข้าหัวนะเดี๋ยวเราวิ่งไปเอาตัวขวาก่อนดีกว่า ไอ้ตัวข้างหน้าเราเนี่ย นี่ไงกำลังวิ่งขึ้นข้างบนนะ เข้าบ้านไม้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราแดชไปเช็คแป๊บ ไม่มีว่ะเอ้าเมื่อกี้มันแดชขึ้นมานะ ไปไหนละ เช็คก่อน แถวนี้ไม่มีเหรอ ไม่มีว่ะ อ๋อนี่ไงมันชุบเพื่อนโอ้โหว่าแล้ว นี่ไง โอ้ยมันนอนชุบเพื่อนอย่างนี้เหรอน้อง โอเคครับผมเดี๋ยวเราให้เขาชุบเพื่อนเสร็จแล้วเราค่อยจัดการเขานะผมเราชิลเลยนะเกมนี้ เพื่อแกจะได้เอาเพื่อนของแกมาให้ฉันคิวยังไงล่ะ เอาคนอื่นมาโอ้ยอย่ารีบปิดก่อนเลย ครับผมปิดก่อน
Quadra kill.
มีตัวอื่นมาเพิ่มนะอันนี้ มาครับผมวัดหัวนะมันวัดไหม อุ๊สอุ้ยไอ้วอลไวว่ะ
ขอของหน่อย
ปืนไฟไล่เจ้าที่ก่อนโดนไปนะเริ่มลนแล้วนะครับผมอันนี้ลนละอันนี้มันลนละ ปั๊บโอเคอู้ไทรอสเกือบไปครับผม ดีนะที่มีแอนดรู
Dominating.
อันนี้เรา skill ถึกมาครับผมโดน2เม็ดไม่ตายนะถ้าแบบมันไม่ฟุกเข้าหัวหรือแบบว่าอัดเต็มตัวจริงๆอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีไป ออกยากชิบหายเลย <laughs> ไอ้วอลปิดตัวเอง โอเคครับผมเราไม่อยากยิงเยอะนะเดี๋ยวคนอื่นมาเดี๋ยวเราโดนหลอย แล้วก็ต่อยออกไปก่อน <laughs> ไม่อยากใช้ปืนไฟเดี๋ยวมันเปลืองงบประมาณ
ไปที่คลังแสง
อุ้ยมีคลังแสงว่ะนี่แหละเดี๋ยวเราไปหา ปืนเล่นๆในคลังแสงดีกว่า
คลังแสง
ตอนนี้เหมือนว่าจะมีคนมาแอบส่องเราเล่นนะครับผม ข้างบนเห็นปะ ข้างบนซ้ายนี่ไงว่าแล้วก็ให้เหรียญเลย <laughs> มีคนส่องครับผมอย่างนี้ก็ต้องจัดที่หนึ่งละ จัดไปครับผมตอนนี้ต้องเอาที่หนึ่งละนี่มีคนมาดูเรา เดี๋ยวตอนอื่นเนี่ยเรามีแค่เกาะ2กับหมวก2เนี่ยมันไม่พอทำมาหากินนะผมเราต้องเอาเข้าคลังแสงแล้วนะ นี่ไง เดี๋ยวเราขับรถไปหาคลังแสงเลยดีกว่า ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นภารกิจ airdrop ครับผม ฝน airdrop แบบลงมาเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะได้เสริมเกราะเอาจาก airdrop นะครับผม เนี่ย ลงเต็มพรึบเลยอ่ะ อ้าวมีคนสะกิดเรา เดี๋ยวเรารีบเข้าตู้ไปเอาเกราะสี่ก่อนนะผม ปล่อยตัวที่มันต่อเราไปก่อน
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ถ้าเราเกราะสองเราลงไปวัดเนี่ย เราจะเสียเปรียบนะผม ถ้าโดนอ้อม เดี๋ยวเราชิวๆเลย อุ้ยซองยาวอ่ะ โอ้โหเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เอ้าโอ้ยมาไวจังวะ เดี๋ยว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 อันนี้มาไงเนี่ยฮะ เอาอุ้ยข้างหลังหลังหลังโอเค มีโคโน่ มีโคโน่กันชีวิต ถอยก่อนเลย ถอยก่อนเลย ตั้งรับ ตั้งรับด่วน โอเค ปิดได้ตัวหนึ่งแล้ว ตัวไกลยิงเราไม่ได้แล้วผมชิลเลยตอนนี้ ฮ่าแก วัดหัวน้อง มาวัดหัวกับพี่ไหม พี่เลือดไม่เต็มนะน้อง วัดไหม ไม่วัดขึ้นเองตายนะ โอเค ซ้ำไปก่อน
Unstoppable.
ปิดหลังด้วยครับผม เดี๋ยวเราโดนหลอยตูดนะ ยิ่งเมื่อกี้เราจะโดนไคลอสยิงตูดเอาแล้วก็แบบว่าตายไวนะ ต้องปิดดีๆเลย มา อุ้ย กลับระเบิดว่ะ อันนี้ฟังก์ชันมีนะ อันนี้ฟังก์ชันมีนะ อุ้ย พยายามลากหัวแล้ว สักทีหนึ่งน้อง นี่ไง วัดหัวไปเลย ในที่สุดก็ได้ยิงหัวสักทีนะ แต่ยิงยากอ่ะ ฟูแพ็คเกอร์
Rampage.
บางคนก็ว่า บางคนก็ยิงคมคมอะแต่ผมพยายามฝึกยิงอยู่ให้มันคมๆแบบว่าเมชเดียเมชเดีย ก็ฝึกกันไปเนาะ นี่แหละ แต่วันนี้เราจะมาเล่นซองยาวดีกว่า โอ้โห บอกเลยว่าเป็นปืนที่ผมเนี่ย ไม่แตะเลยนะ คือแบบว่า รหัสนี้ผมแตะอยู่นะ เพราะว่า skin มันใช้ได้อยู่อะมันมี damage 1ลั่น2แต่รหัสผมเนี่ยไม่ได้เลย คือรหัสผมมันเป็น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โหลดลบมันบวก reload อะอ้าวมีคนโดดใหม่ ไอตัวเดิมนี่หว่า เฮ้ย ไอตัวเดิมนี่มันไม่เข็ดหรอน้อง ฮะ แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งแงะกระสุน M79 มาแล้ว มี M79 เม็ดเดียวแล้วน้อง แปะเม็ดเดียวจับคนช้าหนึ่งนาย
Killing spree.
โอเคครับผม <laughs> ชิลเลยโอ้ยข้างหน้ายืน airdrop ว่ะ แม่มันมาต่อเนื่องแบบลื่นไหลเลยว่ะ อย่างนี้ก็ชิลๆเลย มีให้เรายิงเรื่อยๆเนี่ยพี่ก็ชอบดีใจ ครับผมข้างหน้า ลากหัวไป โอ้ยเลยหัว คนดูเนี่ยผมพยายามลากแล้วนะ เนี่ย เมื่อกี้น่ะลากก็ติดตัว พอลากขึ้นอีกหน่อยก็เลยหัว
Killing
กำลังยึด airdrop
โอเค
spree.
ป้องกัน
อันนี้ตัวเกิดใหม่นะแสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวหน้าตู้ที่มันมาลงกับเรา อันนี้ชุบมาใหม่ไง คือนะ คือไม่รู้จะฟาร์มไหนไง ก็ต้องจะลงศพเดิมไง อุ้ย มีคนเปิดโดนมา แสดงว่าแถวนี้มีคนครับ น่าจะเริ่มเดือดๆแล้ว รอดูเลย เนี่ยเห็นแล้วครับผมตรงตู้นั้นนะ เดี๋ยวเราปิดไอวอล เสร็จแล้วเรารีหาของครับผมยาฟ้าเลยเหมือนเดิมครับผมตามสูตรเราอุ๊ยแต่หลังมาว่ะตอนนี้ปล่อยเลยครับผมทิ้งทุกอย่างตอนนี้ต้องรีบแล้วเอ้าไอ้นี่เพิ่งเกิดใหม่เฮ้ยเพิ่งเกิดใหม่อย่างนี้ขอชิวได้ไหมขอคิวได้ไหมขอลัด เสร็จแล้ววิ่งเข้าข้างในก่อน เฮ้ยไอตัวนี้อยากวัดหัวเหรอน้อง นี่ไงว่าแล้วกูน่าจะเข้าไปตั้งแต่แรกโอ้โหเกือบตาย เกือบคิดว่าจะเข้าไป อย่าน้อง อย่าน้องพี่เข้าข้างในแล้วพี่ยอมแล้วเข้าข้างในก่อนคนละตีหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเฮ้ยเสียงซาติโน่แสดงว่ามันน่าจะอยู่ใกล้เราแล้วนี่ไงตัวนี้เอ้า เออ เข้าหัวสักทีพยายามลากหัวโคตรลุ้น เฮ้ยอย่ามาชุบเพื่อน โอ้ยหลังมาชิบหายแล้วโดนตี้อื่นมาอีกโอ้โหไอ้กับระเบิดนี่ทิ้งให้หมดโอเคครับผมไอ้วอปิดห้องเลยสร้างห้องปิดตายของเราโอเค เฮ้ยอันนี้มันหามุมยิงยากว่ะเดี๋ยว อันนี้ต้องตั้งไอ้วอลอย่างนี้ว่ะเนี่ยตั้งไอ้วอลอย่างนี้ให้เราได้ปาดขวาฟรีเดี๋ยวมันเข้ามา เข้าทีละตัวน้องอย่าเข้าสองปั๊บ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 โอเคมาตั้งไอ้วอลไปปั๊บปั๊บอ้าวนี่ไงครับน้องโอ้โห เรียบร้อยเข้าห้องเชือดที่นะน้อง เฮ้ยโรงงานทำไมโรงงานมันเปิดสแกนใส่เราวะนะ อย่านะน้อง อย่านะน้องอย่าทำพี่ โอ้โห เมื่อกี้ที่อื่นก็ยังจะมาแจมนะน้อง มาเรามีเหรียญ3,600ได้เวลารีหายาฟ้าแบบเบิ่มๆโอ้ยนอกบอกมันยังยิงอีกเหรอเดี๋ยวรีหาของแป๊บ โอเคครับผมมายาฟ้าโอ้2,000 เหรียญรีไปเลยไม่งก มา เอาแท่นกระโดดโอเค ลุ้น <laughs> มาไอ้นี่เข้าวงมาใหม่ โอ้ยฮะมีตัวอื่นอีกเดี๋ยวเราปืนไฟไล่เจ้าที่ ปืนไฟไล่เจ้าที่ก่อน เรียบร้อย โอเคไปรีหายาฟ้าชิวๆต่อ ปั๊บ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 เรารีบครับผมตอนนี้วงบีบเราแล้ว ฮะ นี่ครับผมยาฟ้า6 อันนะ โอเค นี่ไอ้ skill หมวกกันน็อกนี่ก็โหดนะผมมันเรียกว่าหมวกกันน็อกไหมมันเรียกว่าสเปรย์อ่ะไอ้สเปรย์เนี่ยมันจะสร้างวงแล้วทำให้เราแบบกันระเบิดแล้วก็กันกระสุนนะกระสุนแบบยิงไม่เข้าอ่ะ แบบโหดมากเลย skill เนี้ย แบบมันจะยิงมันกันกระสุนกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ 20% มั้ง เดี๋ยวเราดูครับผมข้างหน้าน่าจะมีตัวนะ ถ้าแบบว่า ปกติมันต้องเข้ามาชุบเพื่อนดิวะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยเข้าไปดักวง ไม่มีครับผม อ้าวมีนี่หว่านี่ไงตรงไหนวะ เสียงข้างหน้า ใช่ไหมนี่ไงเห็นละ อุ้ยโอ้โหล่าไม่โดนหัว ลุ้นมาก มาครับผมไม่มีปืนไฟนะไม่เป็นไรแต่ว่าเราไอวอลเยอะเดี๋ยวเราวิ่งป่าเลย ฟ้าบ ป้ามป้ามป้ามอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีเจ้าที่มีเจ้าที่มีเจ้าที่เอ้าเรียบร้อยโดนลัดโอ้โหลัดทำไมน้อง โอ้โหลัดพี่เอาไอ้นี่จะลัดไอ้อย่าน้องอย่าลัดพี่ เดี๋ยวเราเปิดวงเลยเนี่ยเปิดวงกระสุนเลย ไอ้ไกลๆก็มีเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวนี้ก่อนอ่ะโอ้ยไอ้นี่ก็จะไอ้วอลเยอะจริงๆสเต็ปเยอะนะเราโอ้โหรู้ก็รู้ว่ายิงไม่เข้ายังจะยิงอีกไอ้ตัวไกลๆโอ้โหไอ้ตัวไกลๆยิงแรงนะ ไอ้ตัวไกลๆเอา skill mark มาแสดงว่าไอ้ตัวนี้ skill เด็กแรงนะเดี๋ยวเราต้องพยายามแอบเข้าวงนะ โอเคแอบเข้าวงก่อน ปั๊บวิยากว่ะ เดี๋ยวเรา พยายามหาสวนก่อน สวนไม่ได้เดี๋ยวเราเข้าวงดีกว่า ไอ้ลูกซองนี่ก็ใส่แม็กช้าๆเนี่ยใส่แม็กไม่เสร็จสักที ไอ้นี่ก็จะตอดให้ได้เอ้า มา ไม่วัดแล้วว่ะ ไปเดี๋ยวเข้าวงดีกว่า มาครับ โอเคนี่ไงโอ้ยตั้งไอ้โวยแล้วโอ้โหทำหงุดหงิดอีกแล้วว่ะมาเดี๋ยวเราไปเอาตัวความมาหมู่บ้านก็ได้วะ เฮ้ย ให้ตายซิมาวัดดิวะน้อง โอ้โหเฮ้ยไอตัวนี้มันหนีไปไหนเนี่ยเฮ้ย มันจะไปหาแอบว่ะ มันจะไปหาแอบทำไมน้อง เอาไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้โอ้ยสองตัวโอ้ยแย่แล้ว เดี๋ยวไอตัวนี้มันจะมาเอาไอตัวนี้ดีกว่าความหวังหมู่บ้านชัวร์ ถ้าเป็นอย่างนั้น สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือการที่เราจะต้องปิดไอตัวนี้ โอเคปิดตัวนี้ก่อน เอ้าโอ้โหชิบหายแม็กหมด ไม่เป็นไรครับเรารีบปาดตัวนี้ก่อนเลยนะ มา ปาดเช็ด มาเอาคิวมาน้องโอเค โอเคโอ้ตัวไกลมาแล้วนี่ไงนี่ไงเราโดนแล้วครับผม 1-4 ชัวร์เลยแบบเนี้ยทรงนี้ 1-4 ชัวร์เลยเนี่ยโอ้โหวิ่งแห่มาแล้วโอ้ my god เฮ้ยกำระเบิดว่ะกำระเบิดเราต้องถอยก่อนนะ อย่าน้องอย่าเข้ามา มา โอ้โหมันไอ้วอไวว่ะไอ้วอไวอ๋อซ้ายจะลอย เดี๋ยวเนาะ ถอยหาจังหวะถอยจะหาจังหวะนะครับผมเล่นระยะใกล้ไม่ได้นะลูกซองนี้ ปั๊บ ปาดขวาโอเคปาดขวาไอ้วอครอบไอ้วอครอบตัวเองไอ้วอครอบตัวเองก่อนเอาไอ้วอเพิ่ม โอเคปิดตัวเองพันยา เอาไอ้ตัวนี้ โอ้ยน้องทอมสันเหรอโอ้ยโอ้ยยิงได้โอเคเดี๋ยวเอาไอ้ตัวไกลเอาตัวไกลมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยเอาอย่าน้อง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  เอาไอ้ตัวนี้เอาไอ้ตัวนี้ตายหมอกโอเคขอบคุณสำหรับไอวอโอ้โหดีครับน้องมาตายตรงนี้พี่ได้ไอวอเพิ่ม มาเอาไอวอไม่ติดอาจารย์อย่ามา ถอย ตอนนี้ต้องถอยแล้ว โอเค ลูกซองยาว มาลูกซองยาวปะทะลูกซองยาว มันต้องมีใครสักคนล้ม มาน้อง อุ้ยไอวออันนี้ไอวอว่าวนะไอวอไม่ดีนะ มาครับตอดเม็ดหนึ่งก่อน แล้วคราวนี้เราตอดเม็ดหนึ่งเต็มๆแล้ว แล้วก็ใส่นัวไปปั๊บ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 ฮะไม่ตาย เอาวูเฮเกอร์โอเค โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้ไอวอเราจนหมดน่ะ ใช้เย็นเม็ดสุดท้าย